เวเผาเฉือแบบไหนพ่อโอ้ยเทียวคือเพีาวเผาเฉอ้ยนหมดแตบเปลยนเที่ยวกระชากหัวมันตัวเป็นยังไงยี่ม่ได้ซื้อหัวมาดอกเทียวเมียมันโด นี่เที่ยวใจยังมักหอยอยู่เท่าเออมันก็ดีแล้วล่ะเมี่ยเออดีบ่ล่ะดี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 ปะดีนั่นแหลดีบ่ล่ะสุดยอดเลยสวัสดีเจ้าบังหัวน้ำเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะดูแรงเจริญใจรวยใหม่กระตังใจหลายคนวันนี้แม่จินตะระพูนลาบ กำลังเดินทางก็หอดจดกำรักเดิอนทางก็หอดก็ขัางหอดครับผมกาลังหอดสวัสดีค่ะป้าป๋าเราเป็นทีมีตัวโยงใคนได้ปกมีเล่านีพอได้ได้งานบเลยแม่้เล่โจงเลีว้เราจะไม่โจไปเดียวกอได้เด้อสองคนเเออดอถาเอาอาเอาลูกแบวก้อนขอบุณนะคะขอทุญจดีขอบุณครับผมขอบุณค่ะสวยๆพี่้องฟัาสวย สอยสอยพี่น้องฟังสอยสอยสอยพี له, that that ah ่น้องฟังสอยนกแต้ๆบินข้ามปลายอ้อยนกแต้ๆบินข้ามปลายอ้อยผู้ใดอยากได้ผัวเด็กน้อยขอเสียงหน่อยเลยสอยสอยพี่น้องฟังสอยนกแต้ๆบินวางปลายเสามีผู้ใดอยากได้เมียเท่ามาขอเสียงเลย kacit pelakcer, lihat ini, kacit, kikir, kiniang, เตอร์โลนกวเเี็ยเค้าเด็ดกนาวเป็นสีแพ้วแพาวแต่จ้าวยว่าเราฝุกเด็กหลาปีที่หนื่เลยล่ะเอาโกงงูให้เ่าบอกข้านี่ขอบคนะคะขอบคุณนะคะวันที่25นะคะมีงานมิตริ้งใส่รองกิเลนดูทีคอนเสิร์ตมิติงคอนเสิร์ตมิติ้งเป็นการเสดงแบบเต็มรูปแบบเลยมีเร่อห้องแอรพ่อมีอาหารแบบพุเฟ่นะคะใสองบริการิการทุกสิ่อย่างเลยทุกคนจะได้ใก้ชิด เอาสีดเจ๊ก็สวมากา่ทุกนอุยาเลตน้ี่เไ่งไม่เรื่องดีมาวยมาไม่เจอันม่พูดดีเหมือนเดิมนี่คุณผ้านะคไผู้อยากไปร่วมพิธๆนะคะไปทุกทีนะพอพูดแบบไมพซาเตี้เอาถือใหมจังวัด พอคุ้นค่าอ่ะพอคุ้ค่าอ่ะเรื่องสองสามพอคุ้ค่าขอคุ้ค่าพอคุ้ค่าขอคุ้ค่าพอคุ้หอคุ้เยมาหาาีิ